ตอนนี้ก็จะเป็น part ของการเริ่มกลับไปไป sound check ไป warm เสียงไปร้องเพลงก่อน มันมีแต่ความกระหายที่อยากจะทำแล้วตอนนี้ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำให้คนดูเสียเวลามานานแล้ว มันแอบมีความเครียดสะสมด้วยครับ มัน real time มันสดมากๆ แล้วเราใหม่กับมันมากๆ โอเคครับ พร้อมครับ ตอนนี้ก็กายภาพไปเรื่อยๆครับเพื่อเพื่อที่ว่าจะได้แบบ ให้มัน maintain ความยืดหยุ่นไปได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าถามว่าใช้งานก็เริ่มใช้งานได้ปกติแล้ว แต่คือสิ่งหนึ่งที่คุณหมอเตือนก็คืออย่าไปกระแทกอะไรแรงๆ อย่างเช่น ไปชกมวยหรือว่าไปเอ่อเล่นอะไรที่มันแบบเป็นอันตรายที่มันเป็นการกระแทกอย่างรุนแรง หรือว่าการเหวี่ยงการฟาดอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มันเกิดการร้าวขึ้นมาอีกก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็เดี๋ยวเริ่มซ้อมแล้วเดือนนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น part ของการเริ่มกลับไปไป sound check ไป warm เสียงไปร้องเพลงก่อนนะครับผมแล้วก็ประมาณสัก ปลายเดือนกันยาก็คงจะเข้าไปในเรื่องของ part ของการการแสดง ประมาณนั้น เพราะเดือนตุลาก็มีเวลาแค่ประมาณสามอาทิตย์ แต่จริงๆแล้ว บางทีอาบน้ำอยู่ทำอะไรอยู่เพลงกับภาพในหัวมันยังวนเวียนอยู่อะไรเงี้ยครับมันมันก็มันไม่ได้ออกไปไหนเลยอะไรเงี้ยครับแล้วมันมันก็เป็นเรื่องดีนะจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเราก็ยังหล่อเลี้ยงตัวละคร ชารีฟไว้กับตัวเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือจริงๆรู้สึกว่าอยากทำให้มันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำมันมันจะมีแรงจูงใจตรงนี้ของเราอยู่อะไรเงี้ยครับ เอ่อผมเชื่อว่ามันมันไม่ได้มีความกดดันอะไรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันมีแต่ความกระหายที่อยากจะทำแล้วตอนนี้ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำให้คนดูเสียเวลามานานแล้ว ตอนนี้เราต้องกลับมาทำให้คนรู้สึกว่า สองสามเดือนที่ผ่านไปคือแบบเออเขาเขาก็คงจะรู้สึกว่าคุ้มค่าการรอคอยหน่อยอะไรเงี้ยครับทุกๆวันทุกโชว์มันจะต้องดี ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยครับ เอ่อเพื่อที่จะให้คนดูในทุกๆรอบรู้สึกว่าได้รับ ความเต็มที่ความเต็มใจจากพวกเราทุกคนให้เสมออะไรเงี้ยครับสำหรับละครเวทีผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าว่ามันเป็นงานที่ทุ่มเทมากๆทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ จิตใจ ยิ่งกว่าละครโทรทัศน์ในความรู้สึกผมเพราะว่า มันแอบมันมันแอบมีความเครียดสะสมด้วยครับอะไรเงี้ยมัน real time มันสดมากๆแล้วเราใหม่กับมันมากๆเอ่อละครโทรทัศน์มันยังมี take ยังมี cut ได้พอไปตรงนั้นจริงๆมันเลยรู้สึกว่ามัน เราเรากำลัง enjoy กับมันมากๆครับแต่ว่าผมคิดว่าหลังจากนี้ไปอาจจะพักสักปีนึงแต่ถ้ามีโอกาสก็ยินดีที่จะกลับไปเล่นอีกถ้าพี่บอยให้โอกาสนะครับบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเล่นอยู่บน stage ครับผมปัญหาร้อยแปดพันเก้ามันจะเกิดขึ้นบางทีคนดูอาจจะรู้คนดูอาจจะไม่ไม่รู้ก็ตามนะครับไม่ว่าจะดาบหัก เอ่อเสียงแหบเอ่อ เสลดติดคอเดินสะดุด วิ่งผิดคิวอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีทุกรอบให้มันมาตรฐานดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม แต่บางครั้งมันมีความผิดพลาดมาเลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะ handle ทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเออมันจริงๆมันเป็นความคิดที่ผิดแหละครับแต่ว่าผมก็จัดการกับตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมเราคือเราอยากให้มันดีทุกรอบเราอยากทำให้ดีทุกรอบ perfectionist ทุกรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าในเมื่อมันมันเป็นเสน่ห์ของมัน ถ้าเราไม่ผิดบางคนอาจจะผิดอะไรเงี้ยมันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องแบบ take it easy let it go ให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าไป take it serious อะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันไป enjoy ไปกับมันอาจจะ improvise ได้ในอะไรที่อะไรที่เกิดขึ้นนะเวลานั้นอะไรเงี้ยมันมีทางออกเยอะเราแค่ยังไม่เจนเวทีแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวกลับไปครั้งครั้งหน้าเนี่ยเราคงจะเราคงจะพริ้วไหวกว่านี้อะไรเงี้ย เออ ผมไม่ไม่รู้สึกว่าคนคนดูคาดหวังผมผมรู้สึกว่าผมคาดหวังในตัวเองมากกว่า กดดันกดดันตัวเองมากกว่าที่ที่จะปล่อยให้คนดูมากดดันเราเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่คนดูมากดดันเราเราจะไม่สนุกที่เราจะให้เขาอะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่าเราโอเคเราสนุกกับมันแล้วผมว่าคนดูจะได้รับความความรู้สึกตรงนั้นจากนักแสดงทุกๆคนที่อยู่ในฟ้าจรดทราย The Musical